สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav นะฮะวันนี้ก็ อาจจะเป็น คลิป <laughs> แก้ตัวแก้ข่าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็เนื่องจากมี หลายๆท่านนะครับผมว่าอาจจะเป็นรุ่นน้องหรือจะเป็นรุ่นพี่อะไรก็แล้วแต่นะฮะที่ มี อาจจะมีคอมเมนต์แต่ว่าใน YouTube อาจจะมองไม่เห็นนะครับวันนี้ผมก็อาจจะ เป็นกระแสดราม่าอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่มันไม่เป็นกระแสหรอกเพราะว่า <laughs> channel ผมมันค่อนข้างเล็กนะแต่ว่าก็มีหลายๆคนบอกว่า เรื่องการเล่นกีตาร์ของผมนะ ที่บอกว่าเอ๊ะผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นแล้วมาสอนคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะจริงๆผมก็ต้องยอมรับนะฮะ ในความที่เป็นผมเองอ่ะ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฝึกไม่ค่อยชำนาญไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เพราะว่า ถ้าในมุมมองของผมเองผมอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเป็นแนวติดๆนิดนึงก็คืออยากเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นประมาณนั้นมากกว่านะอันนี้ในมุมมองของแต่ละท่านอาจจะมีความแตกต่างกันนะหลายคนมองว่าถ้าผมทำคลิปลง YouTube แล้วก็อาจจะมีความคาดหวังว่า ผมต้องเล่นเก่งหรือว่าผมต้อง มีอะไรมากกว่าที่จะสอนคนอื่นต่อไปได้จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะมาสอนท่านหลายๆท่านนะน้องๆหลายคนเก่งกว่าผมเยอะนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมว่าบางคนเนี่ยเขาไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ไม่มีการแนะนำไม่ได้หมายก็ว่าผมอาจจะ ชอบเรื่องการต่อเรื่องการ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่องการนู่นการนี่มากกว่าที่จะ ผมจะไปฝึกกีตาร์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะในมุมมองของแต่ละท่านอาจจะมีความแตกต่างกันจริงๆตัวเองของผมเองผมรู้ตัวดีนะครับว่าผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่เล่นกีตาร์ดีเล่นกีตาร์ตาม pattern นะครับผมก็เคยโดนว่าหลายๆครั้งนะฮะเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์ของผมนี่แหละต้องบอกว่าตั้งแต่ผมทำคลิปลง YouTube ในยุคแรกๆเลยผมลบคลิปไปหมดละตอนนั้นผมจะทำคลิป ตั้งแต่มันไม่มี YouTube ประเทศไทยนะ ผมจะทำคลิปเป็น cover เพลงเป็นเพลงต่างชาติซะส่วนใหญ่เพราะผมชอบฟังเพลงสากล เหมือนก็ฟังเพลงแบบแนวแบบ nu metal หรืออะไรประมาณนั้นพวก เพลงแปลกๆงงๆอ่ะประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ เหมือนก็ ผมว่าวงนี้อาจจะไม่เคยได้ยินหรืออะไรประมาณนั้นมากกว่าเพราะไม่วงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ผมก็จะฟัง ประมาณนั้น นะเหมือนกับ พวก Fear Factory หรืออะไรประมาณนั้นก็อาจจะมีเคยได้ยินบ้างเนาะแล้วก็เป็น Machine Head หรืออะไรประมาณนี้อาจจะมีคนชอบไม่เหมือนกันวงที่ไม่ได้แบบว่าเป็นอยู่ในกระแสมากเท่าไหร่มีอะไรอีกนะ โอ้เยอะแยะมากมายแล้วก็จะชอบวงญี่ปุ่นและส่วนใหญ่ แล้วแต่ผมเองก็เป็นคนที่ตั้งแต่แต่ไรแล้วแต่ผมมีกีตาร์ไฟฟ้าผมก็ไม่แกะเพลง นะ ไม่เคยหาหนังสือหรือไม่เคย เรียกว่าหาข้อมูลในการแกะหนังสือล่าสุดเนี่ยผมเคยมีหนังสือรุ่นเก่าๆเงี้ยเนี่ย โซโล่เนี่ยอันนี้ผมซื้อมา ไม่ได้ซื้อมาไม่ซื้อมาอ่านนะ ซื้อมาดูรูป <laughs> อันนี้จริงๆนี่เรื่องหนังสือเนี่ยมันตั้งแต่ปีไหนแล้วอะตั้งแต่สมัยผมแบบ โอ้นี่เขาพิมพ์มาตั้งแต่ไม่รู้อะแต่ว่านานมากๆแล้วอะผมก็จะเป็นแฟน หนังสือนะอันนี้ตั้งแต่เล่ม70 บาท ก็ยังมีหลายเล่มอันนี้ผมเอามาให้ลูกดูเผื่อเขาจะมีแรงบันดาลใจในการเล่นจริงๆผมมาดูแค่เนี้ย ดูรูปกีตาร์จริงๆนะ ผมชอบกีตาร์ทรงแบบนี้เมื่อก่อนจะเป็นคอร์ดใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่มีเงินซื้อหรอกสมัยยุคอดีตนะอันนี้เอามาให้แม่ดู <laughs> ประมาณนั้นนะแต่ว่าผมเองเป็นคนที่ ไม่ค่อยฝึกไม่ค่อยอะไรประมาณนั้นมากกว่านะ คือแบบผมไม่มี pattern ในการเล่นแล้วก็ไม่มี passion เลยอันนี้ผมเคยโดนฝรั่งเขาบอกมานะ ในคลิปที่ผมลงอะแล้วผมก็ลบทิ้งหมดเลย จาก ที่เคยทำในอดีตอะ มันเป็นของวงอะไรนะ ยุค POD อะฮะ POD ใครรู้จัก POD บ้างก็บอกมาหน่อยแล้วกัน ผมก็จะทำเพลง cover POD หลายเพลงอยู่เหมือนกันนะฮะในยุคเก่าตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่าลบทิ้งไปหมดแล้วเพราะว่าโดนด่า <laughs> โดนชาวต่างชาติด่าพอสมควรเหมือนกับว่าเล่นอะไรประมาณนะเหมือนกับว่าผมก็จะเล่นตามใจผมเหมือนกับผมที่เล่นปัจจุบันนี้แหละคือไม่แกะไม่ค้นหาไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงแค่ว่าอยากรู้ว่าเล่นแบบก็ด้นสดไปเลยประมาณนั้นอันนี้ความเป็นจริงคือจะเป็นแบบนั้นผมจะไม่ค่อย คืออยากเล่นก็เล่นประมาณนั้นนะจะไม่ได้บอกมาแกะเพลงอะไรประมาณนั้นนะ ก็ผมก็ไม่รู้ผมบอกอย่างนี้หลายๆคนก็อาจจะบอกว่า จะบ้าเหรอคนอะไรไม่แกะเพลงแล้วจะไปเล่นเป็นเพลงได้ไงอ่ะ ก็ด้วยความที่ ผมเองก็อย่างที่บอกนะผมมีความเป็น ค่อนข้างจะติดมากๆมาถึง คือแบบอยากเล่นก็อยากเล่นอะไรก็ตามใจตัวเองอาจจะ เจอคอร์ดแค่นี้คอร์ดแบบง่ายๆสั้นๆโดยที่ไม่ได้ลงลึกมากมายนะฮะก็ไม่มีการฝึกซ้อมไม่มีการอะไรทั้งนั้น ก็จะลงเล่นก็จะทำให้เกิด มี คำพูดหลายๆคำที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบมันก็จริงเนาะประมาณนั้นนะมันทำให้เราเหมือนกับย่ำอยู่กับที่จริงไหมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป้าหมายแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันนะอย่างผมเองผมก็ รักในดนตรีแต่ผมไม่ได้มีเป้าหมายทางด้านดนตรีอยากที่ว่าจะเป็นมือกีตาร์ระดับโลกหรืออะไรประมาณนั้นหรือจะเป็นมือกีตาร์ของวงดนตรีอะไรสักวงหนึ่งก็ไม่ได้เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่เราชอบเราอยากจะเล่นมันก็ไม่ใช่แค่กีตาร์ผมก็เล่นเบสเล่นกลองเล่นอะไรของผมตามเรื่องแต่ก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง <laughs> ประมาณนั้นมันก็เลยทำให้น้องๆหลายคนหรือเพื่อนๆหลายคนมองว่าเฮ้ย channel ผมจะมาสอนใครได้ก็ในเมื่อตัวเองก็ยังเล่นไม่ดีประมาณนั้นนะจริงๆผมไม่ได้มีเป้าหมายที่จะไปสอนเพราะผมไม่สามารถที่จะ สอนใครได้จริงๆนะอย่างที่บอกนี่ผมไม่ได้ถ่อมตัวนะมันเป็นความจริงนะที่ทำให้เรารู้สึก คนบอกผมยอมรับเลยว่า ห่วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเล่นไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมาสอนคนอื่นอะไรเงี้ยผมจริงผมยอมรับนะในเรื่องของ การเล่นหรือว่าอะไรต่างๆคนอาจจะมองว่าเล่นอะไรวะเห็นไหมเล่นกีตาร์หรือเล่นอะไรวะเล่นไปเรื่อยเปื่อยผมพยายามจะเล่น ในสไตล์ของตัวเองที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นแล้วก็ผมก็จะไม่จำคนอื่นมาเล่นผมเป็นคนอย่างนั้นประมาณนั้นมากกว่าเพราะผมชอบ คิด แยกแปลกออกไปจากคนอื่นนะแต่ว่าเราไม่มี งานที่มันดีเพราะว่าเนื่องจากเราเองก็ไม่ได้เล่นที่มันเป็นแพทเทิร์นเก่งๆบางคนก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัวอย่างเช่นบอกว่าเราชอบมือกีตาร์ท่านหนึ่งเราก็จะได้สไตล์ของคนนั้นเพราะว่าเราชอบแกะเพลงของเขาจริงๆผมชอบสตีฟ ไวแต่ผม แทบจะไม่ค่อยแกะเพลงสตีฟ ไวเลยผมก็จะมั่วๆผมชอบอีริก จอห์นสันแต่ผมก็แกะเพลงเขาไม่ได้อะไรประมาณนั้นหรืออะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นความพยายามเราไม่เพียงพอ จริงๆแล้วต้องยอมรับตรงนี้ว่าเราแบบ มีความพยายามเลยอะในการเล่นนะแต่ว่า ก็จะกลับเหมือนเดิมเพราะว่าตรงนี้ว่าเป้าหมายในชีวิตของคนมันมีความแตกต่างกันนะบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วจะไปเล่นกับคนอื่นได้ยังไงในเมื่อไม่รู้จักสักเพลงเลย <laughs> จริงๆถ้าบอกว่าผมวันหนึ่งผมจะต้องไปเล่นกับเพื่อนหรือเล่นอะไรมันก็ต้องไปนั่งแกะถูกป่ะเหมือนเมื่อก่อนเราก็เคยมีเล่นกับเพื่อนเล่นกับวงอะไรประมาณนี้เราก็ต้องแกะเพลงไปบ้าง ว่าเล่นประมาณนี้ผมก็จะเป็นคนที่แบบว่า ส่วนใหญ่ถ้าในวงเมื่อก่อนนะผมก็จะเป็นคนที่แกะเพลงซะมากกว่านะผมจะเป็นคนที่ฟังเพลง แล้วก็แกะทุกอย่าง ประมาณนั้นมากกว่าถ้าในกลุ่มเพื่อนจะรู้ว่า พอเราเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ย คนที่แกะเพลงเนี่ยคือผมนะประมาณนั้นผมก็จะแกะทั้งเบสแกะทั้งกีตาร์แกะทั้งกลองแกะทั้งอะไรผมก็จะเล่นมันทุกอย่างเลยใน ห้องซ้อมนั้นแล้วก็มันเหมือนกับการว่าไปบอกเพื่อนด้วยให้ตีอย่างนี้เล่นอย่างนี้ประมาณนั้นแต่ตัวเราเองอ่ะเราเหมือนกับว่าเราค่อนข้างที่จะไม่ได้จับ จุดของตัวเองเลยว่าแบบผมจะเป็นมือกีตาร์นะไม่ใช่ ผมก็ไม่ได้อยากเป็นมือกีตาร์ถามว่าอยากเป็นมือเบสไหมก็ไม่ได้อยากเป็นมือเบสอยากเป็นมือกลองไหมก็ไม่ได้อยากเป็นมันอยู่ที่อารมณ์นั้นมากกว่านะฮะก็นี่ก็เลยจะมาบอกน้องๆหลายๆท่านที่อาจจะมองว่าให้ดูคลิป ของผมเนี่ยที่มาสอนหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับกีตาร์หรือว่าจะเจาะจงทางด้านเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นก็อาจจะ มีความรู้สึกขัดๆหน่อยรู้สึกว่าเอ๊ะผมก็เล่นไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ทำไมถึงจะมาสอนถูกไหมจริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะใช้คำว่าสอนนะผมก็อยากจะ แนะนำให้ทุกท่านได้รู้ในเรื่องของการต่อหรือเรื่องของการบันทึกเสียงหรือในเรื่องของการ ทำต่างๆนานา อันนี้ก็จะมาต่อยอดจากน้องๆหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาอีกนะจากที่ผมทำเอาไว้ เนื่องจากผมก็เคยอัดคลิปแล้วก็ตัดต่อวิดีโอทำคลิป cover มาตั้งแต่ยุคอดีตนะ แต่ว่าคลิปผมมันไม่เหลือแล้ว ผมลบทิ้งไปหมด เนื่องจากโดนด่าผมรับไม่ไหว <laughs> จากอดีตนะ ไม่ใช่คนไทยด่าผมนะ คนต่างชาติก็เข้ามาเขาก็ค่อนข้างจะเกรียนคีย์บอร์ดเหมือนกันนะยุคเก่าๆเนี่ย น่าจะ YouTube ผมน่าจะสร้างมาตั้งแต่ ปี 2008 นะฮะ 2008 ตอนนี้มันปีเท่าไหร่ 2023 โอ้นานมากๆ ผมทำตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มี YouTube ประเทศไทยอะแต่ว่าตอนนั้นมันเราไม่ได้ดังเลย พอโดนว่านิดหน่อยเราก็รู้สึกแบบว่า เราแย่ <laughs> ลบทิ้ง เราแย่ลบทิ้ง เราแย่ลบทิ้ง ลองทำเล่นไปเรื่อยๆ มากกว่า มันทำให้เรารู้สึกว่า บางทีเราก็อยากจะแกะเพลงให้มันดีๆ หรืออัดเพลงให้มันดีๆ แบบคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า พอทำก็จริงๆ มันก็รู้สึกว่าแบบไม่ใช่ผมอะประมาณนั้นมันไม่ใช่เราของเรามันต้องแบบสไตล์แบบ อยากเล่นอะไรก็เล่น อยากทำอะไรก็ทำอยากอะไรประมาณนี้ผมจะเป็น feel ประมาณนั้นมากกว่า ก็จริงๆไม่ได้อยากให้น้องๆหลายคนเข้าใจผมนะ แต่บอกว่าหลายๆท่านที่มาบอกว่าเอ้ย จะมาแนะนำหรือจะมาสอนท่านอื่น ก็ควรจะมีความรู้มากพอที่จะสอนใครได้เนี่ยมันมีก็เนี่ยเป็นไปไกด์ประมาณนี้แหละ ผมก็เลยบอกว่า จริงๆก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้สอนนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำอยู่แล้วเรา ก็แค่บอกว่าเอ้ยเราทำแบบนี้แค่นั้นเอง มันเป็นการแนะนำเป็น guideline ประมาณนั้น ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ มันทำให้คนรู้สึกว่าแบบบางอย่างเขาอาจจะรู้มากกว่าเรา แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้ก็ยังเป็นประโยชน์บ้างทุก ๆ ครั้งผมจะคอมเมนต์บอกน้อง ๆ ที่ขอบคุณผมว่า ขอบคุณเหมือนกันที่รู้สึกว่าคลิปของผมเนี่ยเป็นประโยชน์กับน้องๆบ้าง อันนี้ คือ จากใจจริง ก็เนื่องจากเราเองเรารู้ศักยภาพตัวเองอยู่แล้วว่า เราทำได้แค่ประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้บอกว่า ตอนนี้ทุกวันนี้ผมก็ไม่เล่นกีตาร์ผมไม่หยิบกีตาร์เล่นเลย หรือเบสหรือกลองผมก็ไม่หยิบเล่นเลย มันอยู่ที่อารมณ์จริงบางทีผมก็อยากจะนึกหยิบมาเล่นก็เล่นมั่วๆซั่วๆตามผมตามอารมณ์ไป ถ้าบอกว่าจะมาเปิดเพลงแล้วขอเพลงหน่อยครับ เหมือนผมไลฟ์สด ใน Facebook อย่างเงี้ย ผมก็จะเปิดเป็น backing track เล่น แต่ว่า backing track ที่ ไม่ใช่เพลงประมาณนะเป็น backing track ใน YouTube อะไรประมาณนั้นมันก็จะเป็นเพลงสไตล์นู้นสไตล์นี้แต่ก็ด้นมั่วไปเลยให้มันอยู่ใน groove ของเขาแค่นั้นเอง อาจจะมั่วบ้างเพี้ยนบ้างอะไรตามเรื่อง แต่ถ้าบอกว่าจะมาขอเป็นเพลงเลย ผมไม่เคยแกะเลยจริงๆบอกตรงผมแทบจะไม่เคยแกะเพลงเลย ทุกๆเพลงที่ผมทำลงใน YouTube หรืออะไรเงี้ยผมก็จะ ทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงหนึ่งแบบเฮ้ย ว่างว่ะอยากจะอัดเพลงอยากจะอะไรก็ใส่มั่วแม่งเลย <laughs> ประมาณนั้นก็มันมีคลิปเหมือนกับมือเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์ที่สอนดนตรีหลายๆท่านใน YouTube เนี่ยเขาก็จะใช้คำพูดหลายๆอย่างว่าเหมือนกับว่า อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเขามากระทบผมหรอกนะเขาก็พูดแบบ เหมือนกับว่า ไม่ควรจะเล่นมั่วไม่ควรจะเล่นอะไรที่มันไม่อยู่ใน pattern หรือไม่อยู่ใน groove หรือไม่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะในตัวโน้ตอะไร arpeggio อะไรประมาณนั้นนะ pentatonic scale หรืออะไรประมาณนี้มันก็ จะเป็นรูปแบบที่ทำให้เราสามารถที่จะเล่นได้ไพเราะ นะในรูปแบบ ของการเรียนการสอนนะก็ยังมีหลายๆท่านที่บอกว่าน้องๆบอกว่าให้ผมช่วยสอนกีตาร์เพลงนี้หน่อยหรืออะไรประมาณนั้นนะเป็น อันนี้สำหรับมือใหม่ๆนะ ช่วย เพราะว่าเขา เคยซื้อเครื่องของผมไปแล้วก็เคยเห็นผมเล่นบอกว่าน่าจะสอนเพลงนี้ได้ทำตรงนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้แกะเพลงนะครับผมก็ไม่ได้ เจาะจงที่จะเล่นเป็นแบบนี้ไม่เคยมานั่งฟังจริงจังผมเป็นคนที่ไม่ค่อย ผมฟังเพลงเยอะก็จริงแต่ว่าผมฟังเฉพาะเพลงที่ผมชอบบางทีผมก็ฟังเพลง 4EVE เพลงอะไร เพลงเกาหลีเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ฟังไม่ได้แบบไม่ได้ มี โฟกัสอะไรมากบางทีผมก็ วันหนึ่งผมก็อาจจะฟังเพลง X Japan หรืออาจจะฟังเพลง R&B หรืออะไรแบบนี้ผมก็จะเป็นแบบนั้นผมไม่ได้โฟกัสว่าผมจะเป็นมือกีตาร์ เพลงร็อกเพลงป๊อปเพลงนู่นเพลงนี่อะไรผม จะฟังผ่านๆมากกว่านะเพราะว่าเพลงไหนที่ชอบก็อาจจะ มีบ้างหยิบกีตาร์มาลองเล่นดูบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่า มานั่งแกะอะไรประมาณนี้ก็ คือประมาณนั้นผมว่าผมเป็นนักดนตรีที่ไม่ดีแต่ว่าในมุมมองของผมว่าผมก็ไม่ใช่ นักดนตรีมืออาชีพที่ ต้องไปเล่นดนตรีกลางคืนที่ต้องแกะเพลงเพื่อไปเล่นกับผู้อื่นหรืออะไรประมาณนั้นผมก็เลยไม่จำเป็นต้องทำมากกว่าแล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นดนตรีเพื่ออะไรบางอย่างประมาณนั้นเพราะว่าผมก็เคยเล่นดนตรีกลางคืน เล่นโฟล์กซองเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะเป็นยุคอดีตมากๆนะที่แบบว่าเราก็เล่นเป็นสไตล์ของตัวเองนะผมก็ไม่ได้เล่นตามเพลงเขาอะว่างั้นเถอะเหมือนเมื่อก่อนผมก็จะร้องเพลงพวกอีริคแคลปตันพวก เอลตันจอห์นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะยุคเก่าๆเลยอะที่สมัยอายุ19 17 18 19อะผมจะร้องเพลงสากลเพราะผมเป็น ช่วงเพลงสากลของที่ร้านนะฮะเป็นเพลงสากลเพลงเก่าแล้วก็เพลงไทยเก่าพวกปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเก่าๆเลยที่ไม่ใช่เพลงรุ่นใหม่ประมาณนั้นนะ ก็ผมก็จะเล่นสไตล์ที่เป็นของผมเลยไม่ได้เหมือนกับในแผ่นหรือไม่ได้เหมือนกับ เพลงที่เขาเปิดอยู่ ประมาณนั้นอันนี้ถามเจ้าของร้าน หลังจากที่ผมออกมาจากร้านแล้วตอนนี้เราก็ยังรู้จักกันอยู่นะ ก็เจอพี่เขาบ่อยๆ ก็แต่เขาก็ไม่ได้ทำร้านแล้วมันห่างกันหมู ตั้งผมอายุ19ตอนนี้ผม44แล้ว ก็ยังเจอกันอยู่นะเจ้าของร้านเขาก็เลิกทำร้านไปเขาก็ยังเจอกันแต่เขายังเล่นดนตรีอยู่นะ พี่เจ้าของร้านเขาก็ผมก็ถามเขา มีโอกาสได้ถามเขาวันไป hang out กันก็ถามเขาว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงเลือกผมเป็น คนเล่นดนตรีเขาบอกว่าเขามองว่า ผมมีความตั้งใจที่จะเล่นจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจ เพราะเพื่อนบังคับให้ไปเล่นแล้วก็ผมก็เล่นสไตล์ที่ผมชอบนะตอนนั้นผมชอบเพลงสากลผมก็จะร้องเพลงสากลอย่างเดียวนะเขาก็เลยมองว่า ที่ร้านขาดเพลงสากลพอดีประมาณนั้นเขาต้องการอะไรที่มันหลากหลายเนื่องจากมีเพลงสากลของผมเล่นช่วงแรกเพลงสากลหัวค่ำสากลอย่างเดียวเลยสากลเพลงเก่าอย่างเดียวที่เป็นเพลงเหมือนกับ Right Here Waiting อะไรประมาณเก่าๆแล้วก็ผมก็จะเล่นเป็น R&B บ้างบางทีก็เล่นแบบพวก Westlife เป็นพวกบอยแบนด์บ้างอะไรประมาณที่ผมชอบผมก็จะเล่น feel ประมาณนั้น เหมือนกับ UFO High Fire ประมาณนั้นอ่ะเพลงที่เล่นก็จะมีวนๆอยู่ประมาณนี้ Eric Clapton Elton John หรืออะไรประมาณนี้ผมก็จะเล่น feel ประมาณนั้นเพราะว่าจริงๆบ้านผมไม่ได้เป็นคนฟังเพลงนะผมก็ ชอบที่จะฟังเพลงนั้นUnchained Melody อะไรเงี้ยผมก็จะเล่นเพลงแบบนั้นมากกว่าเพลงที่คน ไม่ค่อยที่เขาไปเล่นในช่วงกลางคืนกันมากมายเท่าไหร่ประมาณนั้นอ่ะเขาก็เลยมองว่า มันก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดหนึ่งในการเล่นบางคนก็ชอบเพลงสากล ผมก็จะเล่นช่วงหัวค่ำแล้วก็ช่วงต่อไปก็จะเป็น เพื่อชีวิตจากนั้นก็จะเป็นเพลงตลาดทั่วไปคือพอเพลงตลาดทั่วไปเนี่ยผมจริงๆผมก็ฟังนะแต่ว่าผมไม่สามารถเล่นเพลงตลาดได้ประมาณนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เพลงตลาดมันไม่ใช่อยู่แนวผมประมาณนั้นผมก็ชอบเพลงอะไรที่ผมเก่าๆผมก็จะฟังเพลงเก่าๆแต่ว่า ไม่ได้แกะในรูปแบบของเขาเลยเหมือน Hotel California อะไรประมาณนี้ผมจะไม่เล่นเพราะว่ามัน โอ้นักร้องมันเสียงเราไม่ถึงก็เราก็ไม่เล่นเราก็เฉพาะร้องที่เราสามารถที่จะทำได้ประมาณนั้นมากกว่ามันก็มีโอ้มีหลากหลาย ประมาณนั้นในยุคอดีตแต่จนปัจจุบันนี้ผมก็ยังชอบเล่นดนตรีในเรื่อง ของความชอบซะมากกว่าโดยที่ไม่ได้เจาะจงที่จะมาแกะเพลงใหม่ๆหรือนู่นนี่เนี่ยไม่เคยเลยนะจริงๆจริงๆไม่แกะเพลงเลยจริงๆก็ ค่อนข้างจะเสียเปรียบนะถ้ามองในมุมของเด็กรุ่นใหม่เขามองว่า พี่ก็เล่นไม่ได้เรื่องเพราะว่า เพราะผมไม่เคยแกะ <laughs> มากกว่าเพราะผมไม่เคยฟังบางเพลงผมไม่เคยฟังนี่ไม่ได้โกหกคือไม่ฟังจริงๆเดี๋ยวทุกวันนี้ผมไม่เปิดเพลงฟังผมก็จะฟังเพลงเก่าๆ เพลงเก่าก็ไม่ฟังด้วยเพราะมันนานมากแล้วก็เบื่อเบื่อบางทีก็จะฟังเพลงเกาหลีเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันบันเทิงใจจากคนที่เขาเป็นนักร้องมา <laughs> ประมาณนั้นนะก็เลยแบบคลิปนี้ก็เลยอยากจะอธิบายให้น้องๆฟังว่าจริงๆผมก็ไม่ใช่มือกีตาร์ที่ดีแล้วก็ไม่ใช่มือเบสที่ดีไม่ใช่มือกลองที่ดีแต่ว่าส่วนหนึ่งผมว่า ผมอาจจะ ชอบทำอะไรที่ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่บอกแค่นั้นเองเหมือนกับมือกีตาร์เก่งๆ เขาก็ไม่มาทำคลิปสอนว่าเอ๊ะต่ออะไรยังไงบ้างรายละเอียดเยอะแยะมากมายถามเขาเขาอาจจะไม่ตอบประมาณนั้นมันก็เป็นไปได้บางทีมันก็เป็น ความรู้ส่วนตัวส่วนบุคคลที่เขาต้องการที่จะเก็บเอาไว้ ใช้งานเฉพาะส่วนตัวก็เป็นไปได้มีน้องหลายคนมีถามเข้ามาแล้วบอกว่าผมถามคลิป จากพี่ที่เขาแบบดังๆแต่เขาก็ไม่เขาก็บอกชื่อมาแต่ผมก็ไม่บอกนะเขาถามมาแล้วก็บอกว่าพี่เขาแบบว่า ไปหาข้อมูลใน YouTube เอาหรือใน Google เอาก็ได้มันมีเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นต้องมาถามเขาเรื่องแบบนี้อะไรประมาณนั้น มันก็ จริงๆผมก็ บางอย่างก็พูดอย่างนั้นก็ได้นะผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาพูดผิดหรืออะไรเงี้ยบางทีบางเรื่องเราก็สามารถที่จะหาข้อมูลเองได้นะไม่จำเป็นต้องมาถามก็ได้แต่บางคน ก็อาจจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันพอเปิดข้อมูลมันค่อนข้างจะเยอะหลากหลายถ้าบอกเขาอยากจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นก็ เจาะจงที่จะมาถามใครบางคนซะดีกว่ามันก็จะง่ายขึ้นอันนี้ผมเองก็ถือว่าเก็บตก <laughs> จากน้องๆหลายๆคนมากกว่าแต่หลายๆคนก็มองว่าผม เล่นไม่ได้เรื่องนั่นแหละในความหมายเล่นอะไรก็ไม่ได้เรื่องจะมาสอนทำไมนะมันมีก็มีนะมันก็มีคนที่ มองจากภายนอกออกมาว่าไอ้คนที่มันมาติดตามนี่มันเป็นอะไรกันวะประมาณ มาติดตามอะไรคนที่มันเล่นดนตรีไม่ได้เรื่องแล้วมาสอนดนตรีสอนวิธีการอัดเสียงหรือสอนอะไรเงี้ยประมาณนั้นเราไม่ได้อยู่ในวงการก็จริงแต่ผมเป็นสิ่งที่ผมชอบทำมากกว่าอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านก็แล้วกันนะผมก็จริงๆผมไม่ได้มีข้อโต้แย้งอะไรเพราะว่าผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมไม่ได้เรื่องจริงๆนะจริงๆไม่ได้พูดเพื่ออะไรทั้งนั้นนะแต่แค่บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ต้องคาดหวังผมว่าเอ้พี่ครับช่วยมาสอนผมแกะเพลงนู่นนะผมไม่เล่นนะครับ <laughs> เพราะผมเล่นไม่เป็นบางทีผมก็ไม่ได้ สนใจเลยเอาคนบอกว่าพี่ครับช่วยสอนเพลง5นาทีหน่อยของโลโซเนี่ยเล่นไงวะ5นาที5นาทีร้องไงวะอะไรอย่างเงี้ย จริงผมก็ฟังเพลงทุกเพลงอะแหละแต่ว่า ผมไม่ได้เคยเจาะลึกลงลึกอะไรเงี้ยประมาณนั้นน้องหลายคนว่าโอ้ยเล่นเก่งแล้วก็มองหน้าผมว่าเนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ยพี่ประมาณนั้นบอกว่าเฮ้ยสุดยอดอะไรประมาณเหมือนเมื่อก่อนผมเคยทำห้องซ้อมดนตรีมันก็จะ feel ประมาณนี้แหละ พี่ มาเล่นกับผมหน่อยมาเล่นในวงหน่อยเหมือนก็ มือกีตาร์ยังไม่มามาให้ผมช่วยเล่นหน่อยเหมือนช่วยผมตีกลองหน่อยช่วยเล่นเบสหน่อยในห้องซ้อมผมก็ไปช่วยเล่นแต่พอจะถึงท่อนโซโล่อะไรผมก็โซโล่ตามมั่วของผมประมาณนั้นเขาบอกเขาก็มองหน้าเหมือนว่า พี่เล่นไม่ได้เหรออะไรประมาณนี้ <laughs> feel ประมาณนี้เข้าใจไหมเหมือนกับไอ้ทุกคนก็จะคาดหวังว่าเฮ้ย ว่าตรงที่อยู่ทำห้องซ้อมดนตรีหรือว่าเล่นกีตาร์มันต้องเก่งพอสมควรเล่นเพลงอะไรไม่ก็เล่นได้หมดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะ <laughs> ผมก็เล่นไม่ได้ทุกเพลงหรอกมันก็มานั้นก็จะมั่วๆไปตามกันไปได้เพื่อความสนุกสนานแค่นั้นเองนะฮะแต่ถามว่าจะเจาะลึกมาบอกว่ามันเล่นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นผม เป็นคนไม่ได้เจาะลึกลงในการฟังเพลงมากมายเพราะผมก็ ค่อนข้างจะฟรีดอมมากมายอยากจะทำก็ไม่ทำอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ดนตรีไม่ใช่ ที่สุดที่หนึ่งของชีวิตแค่นั้นเองนะฮะแต่ มันต้องอยู่ใน หัวใจนะประมาณนั้น <laughs> คือไม่ได้ที่หนึ่งของชีวิตแต่ต้องอยู่ในหัวใจเพราะว่าเราต้องเล่นดนตรีอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นมากกว่ามันคือความสุขงานอดิเรกเนาะความเข้าใจตรงนี้ก็อยากจะบอกน้องๆหลายๆคนที่มองผมในอีกมุมนึงนะก็จะได้รู้ว่าพี่ว่าผมมาสอนเรื่องอัดเสียงเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าไปซีเรียสเพราะผมก็พยายามที่จะ บอกในมุมมองที่ ถ้าเราใช้งานแบบนี้ตรงนี้ประมาณนั้นผมก็ไม่ได้อยากจะสอนหรอกนะเพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ได้สอนอะไรได้หรอกเพราะว่าผมไม่มีความรู้มากขนาดนั้นแต่ว่า ก็สามารถที่จะแนะแนวเป็น guideline ได้เพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆนี่ใจจริงต้องการแบบนั้นแหละ แต่อย่าไปสนใจเรื่องฝีมือการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีพี่เล่นห่วยพี่จะมาสอนผมทำไม อันนั้นก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านเนาะมันก็สนุกสนานกันไปแล้วกันนะถ้าเล่นดนตรีต้องมีความสุขผมชอบมีความสุขกับการทำมากกว่าถ้าไม่มีความสุขผมก็ไม่ทำ มันเป็นอย่างนั้นเนาะโอเคเข้าใจตรงกันคลิปนี้ก็หวังว่าจะ เป็น เขาเรียกอะไรไม่ได้ว่าเป็นการแก้ตัวเนาะก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกก็แล้วกันนะฮะก็อยากให้ทราบว่าผมเป็นคนอย่างนี้แหละนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายติติงกันได้แต่ว่าอย่าด่าผมแรงมากแล้วกันผมก็ บางทีผมก็ ด่าทำไมอยากร้องเอ้ยไม่ได้มา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับไงก็เดี๋ยวมีปัญหาอะไรก็สอบถามได้เหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยากทำคลิปต่อไปให้น้องๆได้ เป็น guideline เขาแล้วกันเนาะเดี๋ยวบอกว่าสอนอีกคนด่าผมอีกสอนอะไรวะ <laughs> โอเคครับพี่ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ